เอ้ยว่าจะไปส่องอึ่งเนาะ
ยายไปทางใดมา
ว่าจะไปส่องอึ่งนะ
ได้บ่
ฮะ
มีบ่อึ้ง
ฝนมันตกยังบ่ทันได้ไปเลยนี่จะมาส่วนหมู่นี่ไปบ่ตาไปบ่
บ่ขี้คร้าน
นี่เอาเต็มหมเต็มหมวงนี่ก็พอละตาเนาะ
โอ้ยหม่องมันใหญ่โพด
ฝนตกแห้งแห้ง
อืม
ไปวะเอ้ยรอกูแน่
อืม
รอยายแน่
อืม
พุ่นไปทางพุ่นแล้วโอ้ยฝนมาตกแห้ง
อืม
ยายจะไปส่องอึ่งนี่ นี่จะเอาเต็มหมวงนี่ก็พอ
<chuckles>
มันจะพอต้มบ่ตานี่เต็ม
นะ
เต็มหมวงนี่พอต้มบ่โอ้ยเนาะ
พอ อืม
โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยหมวงน้อยนี่
จับให้เต็มหมวงเด้อ
ยายจะเอาให้เต็มหมวงนี่เด้อตา
อืม
<laughs> พี่น้องเอ้ยนี่ ยายจะไปส่องอึ่งมื้อนี่ฝนมันตกแห้ง
เอาเอา เอาให้เต็มหมวงนั่นแหละ
ต้ม มันตกหยุดเมื่อตะกี้นี่นี่ชาร์จไฟมาแล้วนี่
อืม อืม
โอ้ไฟฟ้าดับเต้น <laughs> มาแล้ว
อ้อ อืม
<laughs> เออ
อืม
จะไปทางไหนมีหมู่วะเนาะนี่เนาะ
อืม
จะไปทางไหนหมู่เอ้ยมาเด้อมาทางเพเด้อ
อืม อืม
จะไปน้ำนี่จะไปส่องอึ่งเนี่ย
อืม
ฝนตกแห้งแห้งพี่น้องเอ้ยฝนตกอย่างแห้งเลยวังหัน เจ้าให้เต็มหมวงนี่เด้อนี่ <laughs> หมวงน้อยนี่นี่หนาไฟนี่โอ้ยมันจะส่องเห็นบ่นี่นี่ไฟบ่ตา
เดี๋ยวก็ฮ้องแล้วอึ้งยาย อืม จัก
<laughs> เดี๋ยวจะไปส่องอึ่งก่อนเด้อ
ยังลืมสาดไฟไว้อยู่
ถ้าได้เดี๋ยวจะมาแบ่งให้ต้ม เอาเต็มหมวงนี่แหละ ถ้าบ่ได้เฮ็ดจังไดสิได้ต้มนี่มันจะเต็มบ่น้อหมวงน้อยนี่
ก็บ่ต้องต้มตัวเนาะ
<laughs> นี่ โอ้ยหาหมวงให้ยายใหญ่ๆนี่หลายๆนี่ก็บ่ได้เนาะ
อืม
อยากได้ใหญ่กว่านี้นะ
อืม
ยายจะไปส่องกันเด้อตาเด้อ
เออไป
โอ้ยเนาะ
อืม
โอ้ยังวะโอ้จู
อืม
ยังกันเลย ปิดยัง โอ้ยบ่ปิดให้ข่อยเนาะ โอ้ย บ่มีไฟบ่มีหมูบ่มีหมูไว้เดี๋ยวรอหมูก่อน
มาแล้วนะ บ่มีหมู่ก็บ่ต้องไปอืม
เดี๋ยวเด้อรอหมูก่อนเด้อนี่เก็บหมวงไว้แล้ว <laughs> เอาอึ่งโตดเนาะเออเอาอึ่งโตด
อืม อืม อืม
กบได้กบก็เอา
อันที่มันฮ้อง
ได้เขียดก็เอา
อันที่มันฮ้องโงกโงกน่ะ
งกงก
อืม
อึ่งอ่าง
อืม
อึ่งอ่าง
โอ้นั่นข่อยบ่กินนำดอกยาย
นี่ แล้วกบมาหลอกอบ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 เอาไหมเอามาอบไหม
อืมนะ ไม่อบ
โอ้ยเดี๋ยวรอหมูก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ <laughs> รอหมูก่อนนี่หมวงมันน้อยโพดนี่จะไปหาหมวงใหญ่ๆกว่านี้ดอก
รอครับ
เดี๋ยวจะมันบ่พอต้มนี่จะเดี๋ยวจะไปหาหมวงใหม่ก่อนเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวไปยืมหมูก่อนเฮ้ยเนาะหมวงก็ได้บ่พอจะได้สิบโต
หาหมองใหม่